สวัสดีท่านผู้ฟังที่เข้ามาในช่อง YouTube วันใหม่เล่าเรื่องนะคะ วันนี้จะพูดถึงเรื่องพระมัทุวาสิทธาซึ่งมีอดีตชาติเป็นลิงที่ถวายทานคือน้ำผึ้งแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จนได้รับอานิสงส์ให้เกิดใหม่เป็นมนุษย์ออกบวชปฏิบัติธรรมจนได้บรรลุเป็นพระอรหันต์เนื้อหาปรากฏในพุทธศาสนาฝ่ายสันสกฤตและจีนบางแห่งสืบเนื่องย้อนไปถึงอดีตชาติของลิงสมัยพระกัสสปะพุทธเจ้าที่เคยประมาทเพื่อนภิกษุด้วยกันจนต้องเกิดมาเป็นลิง ครั้งที่เสด็จไปจำพรรษาณป่าปาลิไลเหตุการณ์ตอนหนึ่งในพระประวัติพุทธเจ้าเป็นตอนหนึ่งที่พุทธองค์ได้เสด็จไปจำพรรษาณป่าโดยลำพังพระองค์เดียวไม่ได้มีพระภิกษุหรือว่าใครติดตามเสด็จไปจำพรรษาอยู่ด้วยเลยป่าที่พุทธองค์ได้เสด็จไปจำพรรษานั้นเป็นป่าใหญ่เป็นที่อยู่อาศัยของช้างโทนเชือกหนึ่งชื่อว่าป่าลิไลกะหรือว่าป่าลิไลป่าแห่งนี้ได้นามตามช้างที่ว่าป่าปาลิไลคนไทยเราเรียกว่าป่าปาลิไลอันเดียวกันนั่นเองมูลเหตุที่พุทธเจ้าได้เสด็จไปจำพรรษาที่ป่าแห่งนี้เพราะว่าทรงรำคาญพระภิกษุชาวเมืองโกสัมพีสองคณะที่ได้พิพาทและแตกแยกสามัคคีกันถึงกับไม่ยอมลงบทร่วมกันพุทธเจ้าทรงทราบเรื่องเข้าได้เสด็จมาทรงระงับเหตุให้ปลองดองกันเสียแต่ว่าพระภิกษุทั้งสองคณะก็ไม่ยอมเชื่อฟังพุทธเจ้าจึงได้เสด็จหลีกไปจำพรรษาอยู่ในที่ดังกล่าวด้วยอำนาจพุทธบารมีและเมตตาของพุทธเจ้าท่านช้างชื่อว่าปาลิไลได้เข้ามาอุปถากพระพุทธเจ้าเช้าขึ้นหาผลไม้มาถวายท่านตอนเย็นต้มน้ำร้อนถวายพุทธเจ้าด้วยวิธีการกลิ้งก้อนหินที่เผาไฟไหม้ร้อนลงไปในแอ่งน้ำนั้นลิงตัวหนึ่งเห็นช้างปรนนิบัติถวายพุทธเจ้าก็ได้นำรวงผึ้งมาถวายพุทธองค์บ้างพระพุทธเจ้าทรงรับแต่ไม่ทรงฉันลิงจึงเข้าไปนำรวงผึ้งกลับมาพิจารณาดูพบว่าเมื่อเห็นตัวอ่อนของรังผึ้งจึงได้นำตัวอ่อนออกไปจนหมดแล้วนำผึ้งรวงนั้นไปถวายท่านใหม่คราวนี้พบว่าพุทธเจ้าทรงรับและฉันลิงแอบดูอยู่บนต้นไม้เห็นพุทธเจ้าทรงฉันรวงผึ้งก็รู้สึกดีใจมากกระโดดโลดเต้นอยู่บนกิ่งไม้แห่งนั้นและได้พลัดตกลงมาสวนกับไม้แหลมที่อยู่เบื้องล่างท้องแตกตาย เมื่อออกพรรษาแล้วพระภิกษุที่แตกแยกเป็นสองฝ่ายยอมสามัคคีกันเพราะว่าชาวบ้านไม่ยอมทำบุญใส่บาตรให้ได้ส่งผู้แทนไปกราบทูลพระพุทธเจ้าให้เสด็จกลับเข้าเมือง ก่อนที่พุทธองค์ได้ออกจากป่าแห่งนั้นช้างปาลิไลได้อาลัยพุทธองค์หนักหนาเดินตามพุทธเจ้าออกจากป่าทำท่าจะตามเข้าไปในเมืองด้วยพุทธองค์ได้ทรงหันไปตรัสบอกช้างตัวนั้นว่าปาลิไลถิ่นของเธอหมดแค่นี้ตอนนี้ไปเป็นถิ่นที่อยู่ของมนุษย์นะซึ่งเป็นภัยต่อสัตว์เดรัจฉานเช่นเธอเธอไปด้วยไม่ได้หรอกช้างปาลิไลยืนร้องไห้เสียใจไม่กล้าเดินตามพุทธองค์ไปพอพุทธเจ้าได้รับสายตาก็เลยอกแตกตายอยู่ณที่นั้นคัมภีร์ได้บอกไว้ว่า ทั้งลิงและช้างได้ตายไปแล้วก็เกิดเป็นเทพบุตรอยู่ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์นี่ก็คือในครั้งที่เสด็จไปจำพรรษาณป่าปาเลไลโดยมีช้างกับลิงเป็นพุทธอุปถากในครั้งนั้นเป็นเรื่องราวที่เป็นกำเนิดตำนานลิงถวายน้ำผึ้งแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังในคลิปวิดีโอนี้ด้วย ขอบพระคุณสำหรับทุกไลค์ทุกแชร์และทุกการติดตามที่อยู่ในช่อง YouTube วันใหม่เล่าเรื่องนะคะ ขอสวัสดีค่ะ